เดี๋ยวมาดูตัวปัญหานะครับ ที่ทำให้ไม้ถูพื้นเราพัง เนี่ยอันนี้ พังนะครับ มันไม่ปั่นแล้ว เพราะว่า ผมกดปั่นแห้งเนี่ย กดปั่นแห้งมันยังใช้แรงเยอะนะครับ แล้วมันปั่นไม่ไป เป็นเพราะว่า ตัวนี้มันฝืดนะ จริงๆมันต้องหมุนฟรีนะครับ ลองงัดออกมาซ่อมดูงัด cover ตัวนี้แล้วก็ งัดตัวนี้ออกมานะครับ มันจะเป็นสนิมอยู่ข้างในนี้ ลองแกะมาขัดเช็ดล้างดูนะครับ เป็นสาเหตุทำให้ไม้ถูพื้นของท่านพังนะครับหนึ่งในสาเหตุนะครับ คือ แกนตรงนี้มันขึ้นสนิมนะครับ ทีนี้เราก็ไปหาวิธีการ ถอดแกนมันออกนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ เห็นว่าขึ้นสนิม แบบอย่างนี้เลยทำให้มันฝืดนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายเนี่ยแหละค่ะ นี่ครับขัดจากสนิมมันก็จะ สนิมหายไปแล้วนะครับ ทีนี้ประกอบกลับคืน เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปปึ๊บนะมันจะหมุนได้ง่ายแล้วนะทีนี้ ใช้ไม่ได้ เราต้อง เมื่ออันนี้มันพังไปแล้วนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซ่อมนะไปซื้อใหม่มาเลย ตัวนี้ Lazada Shopee มีนะครับตัวละไม่ถึง100นะครับ แต่เมื่อกี้ที่ฝืดๆหมุนไม่ไปนะครับ เดี๋ยวมาลองดู จากน้ำชุ่มๆอย่างนี้นะครับ นะครับแห้งก้าเบาหวิว ผิวประดุจปุยนุ่นนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ ทำให้ ไม้ถูพื้นเราพังนะครับเพราะว่า แกนมันขึ้นสนิมนะครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำอะเนาะ ลองหมุนดูถ้ามันเริ่มฝืดๆก่อนที่ไม้ถูพื้นจะพังถ้าเราหัดสังเกตนะครับมันจะเริ่มเฮ้ยมันโยกแล้วมันไม่ค่อยมันไม่ฟรีอ่ะ มันโยกแล้วมันขัดแสดงว่าเริ่มเป็นสนิมแล้วรีบซ่อมก่อนที่ไม้ถูพื้นจะพังแบบผมนะครับ อันนี้ผมซื้อมาแพงนะ ก็พังนะครับเนี่ย พังคามือเลย เกลียวข้างในมันเสียนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูเป็นไอเดียก่อนที่ของพี่ๆน้องๆจะพังแบบผมนะครับเอาไปซ่อมเอาไป service ก่อนที่จะสายเกินไป <laughs> ไปแล้วครับ